นี่เจ้าหนู ท่าทางนายจะเหนื่อย ให้ฉันพาไปส่งบ้านไหมล่ะ
อืมแต่ว่าบ้านผมอะอยู่ตรงนี้นะครับ
อ้าวเฮ้ย ผิดแผน ดิฉันมาผิดวันเลยอะเฮ้ย เด็กคนนี้ เฮ้ย ผิดแผน เออฝากไว้ก่อนก็ได้เฮ้ย ไปดีกว่า
วันนี้จะเอาใครเป็นเหยื่อนี่นะ เฮ้ย นู่นไง เหยื่อ เออ น่าจะคนเดิมเลยแหละ <coughs> อืม นี่เจ้าหนูน้อยอยากได้ขนมไหมล่ะบนรถเราอ่ะ มีขนมเยอะเลยนะ เอาเฮ้ย ไม่ใช่คนนั้นเหรอ มาขนมมาขนมอะไรนี่ฉันไม่ใช่เด็กนะเนี่ยเออ
แต่แล้วทำยังไงต่อดีวะเนี่ย เออแต่แล้วเออ
แบบนี้ชัดเจน
อุ้ย
ไอ้เจ้าหลอกเด็ก
เอ่อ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 คือว่าผมเอ่อผมอะไร นี่ ถ่ายไปเลย นี่ เฮ้ย ถ่ายทำไม นี่อือ
เฮ้ยต้องวิ่งหนีต้องเอาหลักฐานนี้ไป
เฮ้ย อย่า อย่าไปนะเปิดประตู เปิดประตู เปิดประตู เออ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 เปิดประตูประตูเฮ้ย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  ตาย ไปเปิดประตูเปิดประตูดิเออเออเออแขนฉันไอ้ฝากไว้ก่อนเถอะเอ้ย เฮ้ย ดูเหมือนจะเงียบเลยแฮะ นะ จะต้องบอกเพื่อนแล้วโอเค โอเคจะต้องไปส่องดูก่อน มีตาแมวอยู่นี่หว่า ประตูยังมีตาแมวอยู่ เฮ้ย ไม่เห็นใครแฮะ เฮ้ย มันจะไปแล้วฮะ เฮ้ย ต้องบอกเพื่อนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเพื่อนคิดว่าเราอะไรซะก่อน โอเค เรียบร้อยแล้ว ไป ข้างนอกสิ มีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย มีคราบด้วย น่าจะเรื่องของคนนั้นแน่นอน ฉันต้องบอกเพื่อนก่อนแล้วกันโอเค นะ เดี๋ยวฉันกลับเข้ามาก็ได้ เดี๋ยวเขามา เดี๋ยวเผื่อเขาแอบอยู่